สวัสดีครับพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ไปส่งมอบโดรนนะครับ ที ยี่สิบ พี นะครับพบกับเราครับผมช่างเอนะครับผม
ครับผมช่างบอลครับผมอยู่กับงานแนะนำส่งมอบโดรนการเกษตรเป็นลำที่สอง
บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับอากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่มืดครึ้มนะครับช่วงนี้
นี่ก็กำลังเดินทางออกจากร้านครับวันที่หนึ่งจุดหมายปลายทางก็จะอยู่ที่บ้านตะกุดไลอำเภอชนแดนครับผม
บ้านตะกุดไล นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันนะครับ
น่าจะชาร์จได้นะ
ของเกม ชาร์จ
เอาเวลาชาร์จชาร์จตรงไหน
ชาร์จตรงนี้
ยิ้มไม่ได้ยิ้มแล้วไม่เห็นตา
อ๋อ
สิบในสี่ นี่จะเป็นเสียบเข้ากับ
เลยสอง
จามิดมาเนี่ย
นี่แหละครับ
ไม่ใช่นี่นะรู้เลย
ทดสอบคุณภาพครับ
รู้เลยนี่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 
นี่เป็น
น็อตจับเนี่ย
น็อตน็อตจับเฉยๆ
มาเนี่ยเลย
ความเสริมนะ ตัวเสริมตัวเสริม
ต้องมีขนมปังแฮมเบอร์เกอร์เข้าหาเลย มาช่วงนี้กินขนมปังหมาฝรั่ง
อันนี้
ขึ้นกับลงอย่างเดียว
ขั้นตอนการ
ขึ้นลงอย่างเดียว
สอนใช้งานรีโมทนะครับ
มันก็จะลงหัวลงพื้นเลย
อ๋อ
ครับผม
จิ้มจิ้มลงพื้น
อ่าจิ้มลงพื้นเลยครับแล้วเราอยากได้ระดับแบบอยากเอาสูงประมาณนี้ต่ำประมาณนี้ครับ
อ๋อปรับปรับตัวนี้เอา
ปรับตัวนี้ ยังไม่ใช่ครับปุ่มเสริมเหมือนกันเนี่ยครับยกยกซ้าย ยกขวา ขึ้น ลงกดตรงกลาง เป็นปุ่มเสริมครับตัวนี้พวกนี้เป็นปุ่มเสริมเนาะ
แต่ไม่ทำอะไร
ปุ่มเสริมก็คือแบบให้เราตั้งนั่นแหละที่ผมบอกเมื่อกี้นะ เราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ นะครับแต่มีข้างในอีกเดี๋ยวผมบอกข้างในอีกว่ามันจะสามารถตั้งได้
อ่า
บางทีเรายังไม่คุ้นกับ
เป็นบรรยากาศการส่งมอบวันแรกนะครับผม
รีโมทอะเนาะถ้าผลักผิดอะจะไปโดนกิ่งหวางเลยเพราะว่าเราผิดตัวนี้แล้ว
นี้ก็มาส่งมอบโดรนอยู่ที่ บ้านตะกุดไล
ครับโดนกิ่งไม้แน่นอนถ้าเราโยกผิดอะเนาะ
หมู่หนึ่งเนาะ ครับหมู่หนึ่งบ้านตะกุดไลเป็นโดรน ที ยี่สิบ พร้อมชุดถังหว่านเป็นช่างเอครับ
ก็ตัวนี้จะเป็น
กำลังอธิบายการใช้งานรีโมทนะครับ
เรดาร์เนาะที่ผมบอกกันเนาะ
อ่า
นี้เป็นพวกนั่นต่างๆแบตเตอร์ต่างๆ
ต่อ Wi-Fi Wi-Fi เนี่ยต่อยต่อยโอเค
ต่ออยู่ครับ
เปิดโดนเอาแบตเตอรี่ใส่ ต้องเอาเอาไปข้างนอกเนาะ ไม่ต้องไปนี่แหละ เราจะ แนะนำปุ่มอีกปุ่มอีกทีเนาะ อืม เฟิร์มแวร์ตัวใหม่เนาะ แปดสามแปด
ขี้หูนะครับขี้หู
ลองเชื่อมต่อ
นี่นี่เฟิร์มแวร์เฟิร์มแวร์นี่ไปให้มันตรงกับลำเนี่ย แล้วเกี่ยวอะไร
มันไอ้ตัวใหม่ล่าสุดละ
นี่ล่าสุดเลยครับมาเมื่อวาน
อืม
ใช้ อาร์ เค
อาร์ ที เค
อ่าทำแผนที่เหมือนใช้บินโดรนบินวาดแผนที่นะ ส่วนผลไม้อะไรต่างๆเงี้ยนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปใช้มัน
แล้วกดเข้านี่เลย
เข้านี่ครับใช่
แล้วก็ต่อไปเริ่มเริ่มเริ่มเพิ่ม
เพิ่ม เพิ่ม L หนึ่งเริ่มหยุด L สองปลอดไลท์ก็เปิดติดไหม อ่า
โอ้แจมปิด
พอปิดกดอีกทีนึงอ่า
อืม
L สาม กล้อง
กล้อง
ไอ้เหี้ยแต่นี้ไปได้บ่
ว้าวใหญ่กว่าหน่อยนึงกว่าหน่อยนึง
โอ้ลำบากมากครับช่วงบ่ายฝนตก
ไปคนเดียวไม่ได้
<laughs> ครับ
คนตกแห่เด็ดออก
ฝนตกแดดออกไงหนุ่ม
อะไร
ตรงนี้ก็ได้
มีบอกมั้ย
เหมือนกันนะตรงนี้ก็ได้
ใช้สายไฟ
ไม่โดนแล้ว
เออเออ
ไปที่ดีเนาะ
ตรงนี้นะครับพบกับโดรนการเกษตรนะครับผมตรงนี้ก็เป็นการบินจริงนะครับ
ไปเลยครับ
โดรนการเกษตรนะครับจริง
ไปดูห้องนู้นครับไปดูห้องนู้น
ดูเลยครับดูเลยครับ
<laughs>
ต้องละ เกิดทำไมไม่เป็น
จ้าเอ๋ รู้สึกเป็นไงบ้างครับช่างบอลวันนี้
เมื่อยกับเจ้านี่ พายบ่ประโยชน์ประหยาพายเฮ็ด
เราอยู่กับ เค ดี วันนะครับวันนี้
มาส่งมอบ เค บี วัน เค ดีวัน
เค ดี วัน
แต่ว่าเอ๋เอ๋แม่แบตให้มันต่ำกว่า
ติดตามชีวิตช่างเฮียงครับ
แล้วมันสามสามพันหก ครับผม อันนี้มันเท่าไหร่
อันนี้
ดูดู
มันหมื่นเก้า
หมื่น